สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูแกงมัสมั่นไก่ บอกเลยว่าอร่อยเข้มข้นมากๆ มีข้าวกี่จานก็ทานหมด ก่อนไปดูขั้นตอนการทำนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวสนามด้วยนะครับ หอมหัวใหญ่สองหัวนะครับ ให้เราหั่นหอมหัวใหญ่ของเราเป็นชิ้นๆเลยครับ มันฝรั่งสองหัวนะครับ ให้เราปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหั่นเป็นชิ้นๆเลยครับ หั่นหอมหัวใหญ่กับมันฝรั่งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราพักไว้ก่อน แล้วไปทำขั้นตอนการทำแกงมัสมั่นไก่กันเลยครับ หัวกะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ให้เราแบ่งครึ่งใส่ลงไปในกระทะเลยครับ แล้วให้เราเปิดเตาแก๊สนะครับ ใช้ไฟกลางเคี่ยวกะทิของเราให้เดือดแตกมันเลยครับ ตอนนี้เราก็เคี่ยวกะทิของเราจนเดือดแตกมันแล้วนะครับ ให้เราใส่พริกแกงมัสมั่นลงไปเลยครับ พริกแกงมัสมั่น หก ช้อนโต๊ะ จะเป็นพริกแกงแบบสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ให้เราผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดให้พริกแกงกับกะทิขึ้นเงาสวยเลยนะครับ ตอนนี้พริกแกงเราขึ้นเงาสวยแล้วนะครับ ให้เราใส่น่องไก่ลงไปเลยครับ น่องไก่ หนึ่งกิโลกรัมนะครับ น่องไก่หรือปีกบนไก่นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เราผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดให้น่องไก่ของเราสุกตึงเลยนะครับ น่องไก่ของเราเริ่มสุกตึงแล้วนะครับ ให้เราใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปเลยครับ แล้วให้เราผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วรอจนน้ำแกงของเราเดือดนะครับ ตอนนี้น้ำแกงมัสมั่นของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ให้เราปรุงรสชาติเลยครับ น้ำตาลมะพร้าว สาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา แล้วให้เราคนให้เข้ากันนะครับ คนเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้เราใส่หางกะทิลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ แล้วเราจะรอให้น้ำแกงของเราเดือดก่อนนะครับ น้ำแกงก็เดือดแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นลงไป สี่ ช้อนโต๊ะนะครับ และตามด้วยมันฝรั่งกับหอมหัวใหญ่ที่เราพักไว้นะครับ ใส่ลงไปหมดเลยครับ ถั่วลิสงคั่ว หนึ่งร้อย กรัมนะครับ คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ แล้วให้เราปรับมาใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ เราจะเคี่ยวแกงมัสมั่นไก่ของเราไว้ สี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้เขาสุกดีนั่นเองนะครับ ในระหว่างที่เราเคี่ยวนะครับ ให้เราหมั่นคนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้เขาไหม้ก้นกระทะ และทำให้เนื้อไก่สุกทั่วๆนะครับแกงมัสมั่นไก่ของเราก็เคี่ยวครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราเคี่ยวจนน้ำกะทิของเรามีความเข้มข้นเลยนะครับ เนื้อมันฝรั่งก็นุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วลงจานจัดเสิร์ฟกันเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูแกงมัสมั่นไก่สูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ เมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยเข้มข้นมากๆเลยนะครับ เนื้อไก่มีความนุ่มนะครับ น้ำแกงจะมีความอร่อยเข้มข้นมากๆเลยนะครับ ยิ่งได้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ บอกเลยว่าอร่อยจนหมดข้าวไปหลายจานเลยครับ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ เป็นเมนูกับข้าวยามเช้ายามเย็นได้เลยนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้